ได้ค่ะ
พยายาม
อ่ะโอเควันนี้ค่ะมาร่วมยินดีเนาะฉลอง 19 ปีสยามพารากอนเป็นไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้
โหบรรยากาศมีคนมาร่วมฉลองเฉลิมฉลองเยอะมาก
ครึกครื้นมากๆ เพราะว่ามีศิลปินดาราหลายท่านมากๆ แล้วก็แบบมีแฟนๆ จากหลายๆด้อม
ใช่ค่ะ
คนเยอะมากๆ เต็มห้าง
ดีใจ
เราได้ร่วมเดินแบบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เออเราได้เลิกเดินพรมแดงด้วยค่ะก็รู้สึกดีใจที่
เดิน
เป็นพรมก็
ปีนี้ใช่ได้มาร่วม ยินดีกับพารากอนค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างได้เดินพรมด้วยเดินพรมแดง
ก็ดีค่ะแฟนๆ ก็อยู่คอยให้กำลังใจ
วันนี้แฟนๆมารอเยอะมากเลยบรรยากาศแบบว่านี่มากแตกแตนมากวันนี้
ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ อยากให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยไปถึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ห่วงเรื่องเขาจะแบบเบียดกันอะไรอย่างงี้มากกว่าใช่แต่ทุกคนก็คอยให้กำลังใจเราดีมากๆดีใจมากๆ
ใช่
การได้มาร่วมงานวันนี้เขาครบ19 ปีแล้วเราอยากอวยพรหรืออยากบอกอะไรกับสยามพารากอนไหมคะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับสยามพารากอนนะคะครบรอบ 19 ปีแล้วเป็นแลนด์มาร์คให้กับคนไทยมา 19 ปีแล้วก็ขอให้ กิจการดียิ่งๆขึ้นไปนะคะยินดีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก่อนอื่นเลยก็ขอยินดีด้วยนะคะกับสยามพารากอนแล้วก็อยากให้เป็นที่ที่ คนนึกถึงเสมอแบบนี้ตลอดไปนานๆเลยคือแบบนึกถึงห้างไหนห้างพารากอนอย่างงี้
เป็นแหล่งที่เราชอบไหมสาวๆมาเดินช้อปปิ้งมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาเดินเพราะว่ามีค่อนข้างครบใช่ค่ะ
เขาเป็นแบบละเขามีแบบสินค้า luxury เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอาหารเยอะมันตอบโจทย์ในหลายๆอย่างก็
ใช่
ใช่ค่ะชอบก็มาเดินบ่อย
โอเคมาถามความปังของเราบ้างเพิ่งได้รับรางวัลมา
อืม
วาย ว่า
ค่ะก็ดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลนะคะ
พูดดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
ได้ไหมคะพอได้ไหมคะ
รางวัล
อ๋อได้ยินไหม
ได้ยิน
โอเค ก็รู้สึกดีใจดีใจมากค่ะโดยเฉพาะ รางวัลที่หลิงได้มาเป็นรางวัลที่แฟนๆช่วยโหวตก็อยากจะขอบคุณแฟนๆแล้วก็ต้องขอบคุณช่อง3แล้วก็ขอบคุณพี่หลิงด้วยคือรู้สึกขอบคุณทุกคนที่คอย support หลิง-ออมเพราะว่าตั้งแต่ซีรีส์ใจซ่อนรัก on air จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่เคยขาดกำลังใจจากแฟนๆเลยแล้วก็คนรอบข้างด้วยก็รู้สึกว่า ดีใจแล้วก็โชคดีมากที่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วออมเป็นไงบ้างคือกระแสไม่เคยแผ่วเลยทั้งๆที่ละครจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซีรีส์จบไปแล้ว
ค่ะก็ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกแรงโหวตด้วย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่เป็นคะแนนโหวตหรือว่าคะแนนจากกรรมการอะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ช่วยผลักดันเราแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจดีใจแล้วก็พวกเราก็จะพยายามพัฒนาฝีมือแล้วก็ผลิตผลงานคุณภาพออกมาให้ทุกคนได้รับชมอีกเรื่อยๆค่ะ นักแสดงนำ Girl Love ใช่ไหม อ๋อค่ะ ใช่ใช่ได้ ก็ดีใจดีใจคนบอกว่าเราเล่นเก่งเล่นดีก็โอเคดีใจเลยค่ะ ก็เป็นแรงอีกหนึ่งแรงผลักดันดีกว่า แล้วก็แบบเป็นอีกหนึ่งแรงใจที่จะทำให้เราแสดงละครแล้วก็ฝึกพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ
พอเราได้รางวัลนี้คุณแม่ว่าไงบ้างคะกับการแสดงของเรา
คือด้วยความที่แม่อยู่ด้วยในทุกขั้นตอนแม่เขาก็ไม่ได้ว้าวอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าบ้านเราไม่ได้ว้าวในสถานการณ์ไหนอยู่แล้ว
จริงเหรอแต่ว่าแม่ก็ดูดีใจ
แต่แม่ก็ดีใจ ใช่แม่ดีใจอยู่แล้ว
แม่ก็ดูดีใจ
แต่ก็คือแบบยินดีด้วยนะลูกอะไรอย่างเงี้ยปกติใช่
คุณแม่ภูมิใจไหมออม
ภูมิใจ ก็แบบเขาก็เห็นลูกส่งลูกเรียนเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอ อ
เอ้
การันตีทูการัน
แล้ว
ย
เตอร์เนาะ
อะไรนะ
การันตีทูการันเตอร์
การันตีดูการันเตอร์ใช
เออ ยังงง่
งงเหมือนกันอันนี้ยังไม่ทันแต่พูดไปก่อน อันนี้ก็ยังไม่ทันเหมือนกันแต่พูดไปก่อน
อืม
ใช่ก็นั่นแหละค่ะใช่เขาก็ภูมิใจที่แบบเรามีผลงานออกมา
หลิงหลิงได้ ส่วนหลิงได้
อ่ะ
แล้วเสน่ห์รางวัล
น้องเสน่ห์
เป็นไงบ้างคะให้ใจไหม
คือคิดไม่ออกแล้วว่าถ้าไม่ใช่หญิงจะเป็นใครนะ
เฮ้ยเราการันตีแล้วนะ
ไม่
สาว AI สาวมากๆ
อวยไปหนึ่ง
ไม่คือจริงๆแต่ละคนมีเสน่ห์เป็นของตัวเองแค่แบบคือเราโชคดีมากๆที่มีแฟนๆคอย support คอยชื่นชอบเราก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่แบบร่วมโหวตให้เรานี่ก็เสน่ห์เขาก็มีเสน่ห์ของเขาทุกคนมีเสน่ห์ของตัวเองค่ะแต่ว่าก็ดีใจถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่เขาเรียกว่าเตือนใจเราละกัน
เออ
ที่แบบว่าไม่อยากทำให้แฟนๆผิดหวังก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
เป็นรางวัลที่เตือนใจเราให้สวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
เออ
อย่าหยุดสวยอย่าหยุดสวย
เพราะเป็นหลิงหลิงอย่าหยุด
เออ
อ่า
สวย ใช่ไหมคะ
ก็ดูแลตัวเองเรื่อยๆในด้านต่างๆละกันค่ะ
นี่เมื่อกี้ออมการันตีว่าถ้าไม่ได้หลิงนี่แบบมันไม่ได้มันต้องเป็นหลิงอะไรเงี้ย
เออ เออเรา
แสดงว่าเราแบบเสน่ห์เรานี่มัดใจออมเลยใช่ไหม
เออมันยังไงนะ
เออ
พอจะมัดใจเธอได้ไหมคะ
โอ๊
ผมยาว
ย ผมฉันก็ยาวนะคะ
เออ
พอจะมัดใจเธอได้หรือ
อุ้ย ยังมัดใจไม่ได้เลยเหรอ
จะมัดใจก็ต้องดูกันอีกทีว่าผมจะยาวพอหรือเปล่า
เออ ยาวขนาดไหนคะถึงจะมัดใจได้
ตะตุ่มค่ะ
อ่า
ก็อาจจะอีกหลายปี
อีกหลายปี ออมคิดว่าหลิงหลิงมีเสน่ห์ตรงไหนที่แบบออมยังหลงรักเลย
เออ
ทุกตรงค่ะทุก
อะไรอย่างเงี้ย
เอออุ้ย
ตรงไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือนิสัยเจเจก็สามารถเสกความเสน่ห์แรงให้เราได้อยู่แล้ว
เออ อะไรที่เป็นเขาคือเราหลงหมดเลย
ถูกค่ะคือสวยมากคือแบบไอดอลมากๆ
อ่า
ใช่
พอแล้ว
จับพี่หลิงหน่อยพี่หลิงลอยแล้ว
แล้วหลิงหลิงล่ะ
ลอยละ
เสน่ห์ของออมที่เราหลงรักคืออะไรคะหลิง
เออเสน่ห์เสน่ห์
ความน่ารักของน้องออมค่ะความน่ารักสดใสความเป็นตัวของตัวเองของน้องออมเลยคือความน่ารักของน้องออมค่ะ
เออ
ทีนี้เรื่องที่ถ่ายอยู่ใกล้ได้ดูเรื่องได้ดูถึงเมื่อไหร่
กำลังจะถ่ายกำลังจะถ่ายค่ะ
ไม่ใช่
อ่าค่ะ
เพียงเธอ
ไม่นานเกินรอนะคะปีหน้าได้ดูแน่นอนค่ะใช่
ลุ้นไหมตื่นเต้นไหมเพราะเรื่องแรกเราก็แบบปังมากอะไรอย่างเงี้ยพอเรื่องที่สองแบบ
เปรี้ยงเลย
ก็จริงก็แอบกดดันนะเพราะว่าอยากทำให้มันดีขึ้นแล้วก็
คนตั้งตารอแล้ว
เชื่อว่าแฟนๆก็ตั้งหน้าตั้งตารอด้วยก็เลยแบบอยากทำให้มันดีที่สุดก็เลย
เออ
นั่นแหละ ไม่หรอก
มาไม่มีแล้ว
อ๋อเห็นส่ายหัวแบบไม่อยากดูอะไรอย่างเงี้ย
คุยต่อ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ค่ะโอเคค่ะ
คนรอดู
โอเคโอเคค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากทำให้ดี เราทั้งคู่อยากทำเรื่องเพียงเธอให้ดีค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ออมกดดันไหมเรื่องที่สองคนต้องคาดหวังแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
ก็ ไม่อยากใช้คำว่ากดดันอยากแบบคือตัวเรากดดันตัวเองดีกว่าว่าเราอยากทำออกมาให้ดีอยากให้คนเห็นความต่างอยากให้มันสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเราก็พยายามกันเต็มที่เวิร์กช็อปกันเต็มที่เลยใช่
มันจะหวานกว่าเดิมไหมคะเรื่องที่สอง
อ๋อไม่ได้ตอบไม่ได้หรอกนะคะ
เออไม่หลุดเลย
อ่า อ่ะรอดูใช่ไหมรอดู
ไม่หลุดเลยบอกเลยภาคที่แล้วหลุดไปเยอะแล้วภาคนี้เราจะไม่หลุด
ขออีกนิดนึงเห็นว่าไปขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่กัฟ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
เออ
คุณเก้าคณาวุฒิเหรอคะ
เออ ค่ะ
คุณกราฟ
Lost in Gulf Space ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ไปร่วมมาไปเป็น guest หนึ่งใน guest ของพี่กราฟอะไรอย่างเงี้ยดีใจ
อืม
นะทำงานด้วยกันมาหลายปีก็เพิ่งได้ร่วมงานกันอีกรอบหนึ่ง
เห็นว่าเราเต้นสะบัดเลยนะ
นิดหน่อย
นั่นนิดหน่อยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
โอ
ไม่นิดแล้ว
เชอลงเชอไหล
้
ก็เยอะอยู่
อะไรนะ
ก็เยอะอยู่
ก็เยอะอยู่
เป็นไงบ้าง
ครับ
เอออวยพรปีใหม่หน่อย
อวยพรปีใหม่ล่วงหน้าละกันอวยพรปีใหม่ล่วงหน้าลูก
อวยพรปีใหม่นะคะก็ Happy New Year ค่ะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนค่ะร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะก็ Happy New Year เช่นกันค่ะ ขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะคุ้มครองให้ทุกคนปลอดภัยนะคะกลับบ้านแล้วก็เที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนกัน